สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด ถุงน้ำของ Osprey สองลิตรนะครับ อันนี้เป็น ใช้มานานพอสมควรแล้วน่าจะ น่าจะหกปีแล้ว แล้วมันก็ขาดแล้วด้วย มันเปื่อยครับ มันเก่า เนี่ย ขาดออกมาแล้วครับ เปื่อยหมดอายุการใช้งาน แต่ว่า สายยาง สายท่อน้ำดื่มอย่างเงี้ยมันก็ยังใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่าสีมันจะเหลืองไปละ อิงก็อยากจะเปลี่ยนใหม่มาสักพักหนึ่งแล้วว่ารสชาติน้ำมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ถุงเนี้ยครับ นี้ก็ได้โอกาสเปลี่ยนเลยเพราะว่ามันขาด มาดูกันครับว่า จะทำอะไรกับ มันได้บ้าง อันนี้ ใช้ไม่ได้แล้ว ส่วนสายยาง สายท่อน้ำดื่มนะ ตัวของวาล์วกัด ตัวแม่เหล็ก ที่หนีบกับสายคาดหน้าอกก็ใช้ได้ปกติครับ มันก็มี ตัวปลดเร็วตรงนี้ครับ อ่า เราก็ ถอด สายตรงนี้ออก ตรงนี้ใช้ไม่ได้แล้วทิ้ง เก็บมัน ขวดน้ำ ที่ผมใช้มันก็จะมีอยู่สองไซส์ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นขวด ขวดน้ำดื่ม พวกขวดน้ำสิง น้ำ คริสตัลอะไรพวกนี้ครับ อีกขวดหนึ่งจะเป็นขวด Smart Water นะ แต่เกลียวมันจะไม่เท่ากันนะ ตัวนี้เกลียวมันจะยี่สิบแปด ใหญ่ใหญ่กว่า แต่ว่าเวลาใช้อ่ะ เอ่อ ผมจะเปลี่ยนมาใช้ขวดน้ำ ตัวนี้แทนแล้วก็เสียบไว้ เสียบไว้ข้างเป้อย่างเงี้ย ก็จะได้ชุด ตัวนี้มาเสริม แล้วมาดูกันทำไง ในชุดมันก็จะมีหลอด หลอด ไม่แข็งไม่อ่อนนะหลอดพลาสติก ก็เสียบเข้าไป เกลียวตรงนี้มันจะพอดีนะ พอดีกับเกลียว ยี่สิบแปด มิล มิลลิเมตร อ่า โอเค นี่ผมก็เอาท่อน้ำดื่มเสียบเข้ากับตรงนี้ นี่ต่อเข้าไปเสียบเข้าไปได้เลยครับ แล้วมันก็จะเป็นล็อกอัตโนมัติล็อกของมันเลย ได้ละ เวลาใช้ก็ เนี่ยเสียบเข้ากับ ที่เสียบขวดน้ำของข้างเป้อะ เสียบเข้าไป สายเนี่ยมันก็จะยาว ยาวพอที่จะ ข้ามข้ามไหล่เราอะ นึกออกไหมครับข้ามไหล่เราแล้วก็ไป แม่เหล็กนึงก็ไปแปะตรงสายคาดหน้าอกพอดี ซึ่งรสชาติน้ำที่ กรอกแล้วบรรจุขวดมันมันโอเคนะมันไม่มีกลิ่นพลาสติกอยู่แล้ว อ่ะทีนี้มาดู ขวด ขวดที่หาง่ายง่ายในบ้านเราก็ได้ ขวด เรียกมันขวดคริสตัลแล้วกันนะ อ่ะ ขวดคริสตัล เพราะว่าเกลียวมันไม่เท่ากันผมก็ต้องมีตัวอะแดปเตอร์ตัวเนี้ย สีแดงเนี่ยนะ สวมเข้าไปก่อน อ่า สาย ชุดของมันหมุนเข้าไป โอเคละทีนี้ ใช้ได้เหมือนกัน มันก็จะเป็นใช้ได้กับขวดหลาย ยี่ห้อนะ โค้กลิตร เป๊ปซี่ลิตรก็ได้ ขวดน้ำดื่มสิงห์คริสตัลอะไรพวกเนี้ย รวมๆแล้วใช้ได้หมดแล้วก็ รสชาติน้ำมันก็โอเคอ่ะมันไม่ มันไม่มีรสชาติพลาสติกมากเหมือนกับใช้ถุงน้ำ แบบเนี้ย โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ